นิทานเรื่อง มิตรภาพใต้ทะเล ในมหาสมุทรที่สวยงามและเต็มไปด้วยปะการังหลากสีสัน มีปลาการ์ตูนชื่อ เควิน และปลาดาวชื่อ ดอลลี่ พวกเขาทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกัน และใช้เวลาทุกวันเที่ยวเล่นและสำรวจแนวปะการัง วันหนึ่ง เควินกับดอลลี่ได้พบกับถ้ำที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้ำนั้นเต็มไปด้วยแสงประกายสว่างไสว พวกเขาทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจข้างใน เมื่อเข้าไปในถ้ำ พวกเขาเจอไข่มุกยักษ์สีขาวนวลที่เปล่งแสงอย่างสวยงาม เควินพูดว่า ดอลลี่ เราเอาไข่มุกนี้กลับไปให้คุณครูปลาหมึกที่โรงเรียนดีไหม ดอลลี่พยักหน้า ใช่แล้ว คุณครูปลาหมึกจะต้องชอบแน่ๆ เพราะคุณครูปลาหมึกชอบของสวยๆงามๆ พวกเขาจึงตัดสินใจเอาไข่มุกนั้นกลับไป แต่ระหว่างทางกลับบ้าน มีปลาฉลามตัวใหญ่ชื่อ ชากี้ โผล่มาขวางทางไว้ ชากี้เป็นปลาฉลามที่ชื่นชอบของสวยงาม และมักเก็บของสวยงามไว้ในถ้ำของตนเอง ชากี้พูดว่า นี่ เจ้าตัวเล็ก พวกเจ้าจะเอาไข่มุกนี้ไปไหน เควินกลัวแต่ก็พยายามตอบ พวกเราจะเอาไปให้คุณครูปลาหมึกที่โรงเรียนครับ ชากี้ยิ้มแบบร้ายๆ งั้นเหรอ แต่ไข่มุกนี้เป็นของข้า เจ้าคืนมันให้ข้าซะดีๆ ดอลลี่พูดขึ้นมาอย่างกล้าหาญ แต่ไข่มุกนี้เราเจอก่อน เราควรจะแบ่งกัน ถ้าเธออยากได้ เราให้เธอดูมันได้ทุกวัน ชากี้คิดสักพักแล้วก็พูดว่า เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็เอาไข่มุกไปให้คุณครูปลาหมึก แล้วบอกว่าฉันขอดูไข่มุกทุกๆเย็นได้ไหม เควินและดอลลี่ดีใจมาก เราจะบอกคุณครูปลาหมึกให้ และแล้วพวกเขาก็นำเอาไข่มุกไปถึงโรงเรียน เมื่อคุณครูปลาหมึกเห็นไข่มุกก็ดีใจมาก และรับปากว่าจะให้ชากี้มาดูไข่มุกทุกเย็น หลังจากนั้นเควิน ดอลลี่ และชากี้ก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ตั้งแต่นั้นมา พวกเขาทุกคนก็ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขในมหาสมุทร และไข่มุกที่สวยงาม ก็กลายเป็นสมบัติที่พวกเขาแบ่งปันกันชื่นชมได้เสมอมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแบ่งปันและการช่วยเหลือกัน สามารถทำให้เราสร้างมิตรภาพที่ยั่งยืนและมีความสุขได้